Bro, I can't see. Bro, I can't see.
เรา
ฝากติดตามพวกเราสามคนนะอย่ามองนี่
จะไม่มอง
ได้อยู่
พบกับเราสามคน สวัสดีครับ jaokhun ครับ
สวัสดีครับ jaonaay ครับ
สวัสดีครับ jaosmut ครับ
วันนี้เราอยู่กับ Lips นะครับผมก็จะมาเล่นเกมกันนิดนึงเกมชื่อว่า Guess Who ก็จะเป็นการเผาพี่เผาน้องกันหน่อย แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะให้ป้ายมาถูกไหมลุยกันฮะ
jaosmut
คือช่วงนี้ปิดเทอมคือเขาคิดว่าการปิดเทอมคือสามารถนอนได้ทั้งวันอะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่ามันควรจะทำอะไรบ้างมันควรทำอะไรบ้างหนึ่งวันอะไรเงี้ย
มันก็ได้
ไม่ออกมาจากห้องเลย
ออกมาแล้วฮะเดี๋ยวนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วฮะตอนนี้เริ่มตื่นเช้าออกกำลังกายฮะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้ออกกำลังกายอะไรเงี้ ย
มีพุงนะครับ
เขากำลังบล็อกอยู่ฮะบล็อก
นิดนึง กำลัง bulk มันเรียก bulking season ครับกำลังกินให้กล้ามมันใหญ่ก่อนแล้วค่อย cut แต่ไม่รู้จะ cut เมื่อไหร่นะครับ
โยนไปก่อน
<laughs> เล่นกีฬาแรงๆอะไรนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วครับชิล
เขาเป็นคนชอบลองนู่นลองนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกล้าที่จะลุยก่อนแล้วค่อยคิดทีหลัง
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้คิดก่อนทำแล้วครับ
อย่าเปลี่ยนนะ
ตัวเอง
เฮ้ยไม่เอา
ไม่มีคำว่าตัวเองนะฮะ
ไม่มี
ขอให้ทุกคนเข้าใจนะฮะ
ไม่มีนะครับไม่มีล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
เป็นคนนึกถึงผู้อื่น take care อะไรอย่างเงี้ยต่อไปดิ
พูดเอง
ชอบ take care หมุดมากสุดนะอันนี้ที่หมุดรู้ตัวเองนะฮะ
คือคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนเร็วครับแล้วก็จะหน้าออกอาการแล้วก็จะเนี่ยเหมือนน่าจะได้พ่อมาเยอะอยู่
ใช่เป็นคนโวยวายโวยวาย
อ้าว
เรื่องล่าสุดที่ฮาคือมีโต๊ะทานข้าวอยู่ในห้องทานข้าวอะไรเงี้ย
อย่าบอกพ่อนะอย่าบอกพ่อนะ
ก็เป็นโต๊ะไม้อะไรเงี้ยฮะแล้วขุนเขาชักบีบีกันตอนนั้นยิงเล่นกันอยู่แล้วมันไม่รู้จะไปแบบปล่อยที่ไหน
ทักไปแล้ว
เพราะมันคึกไปแล้วแล้วก็เขาก็เลยตรงท้ายปืนไปยิงปึ๊กตรงไม้อะไรเงี้ยก็ทำให้เป็นรู
ไม้สักแบบไอ้นี่ด้วยนะครับแบบ
ทีนี้ เขาเอากล่องทิชชู่มาบังไว้
คุณอุ้ย
จะร้องไห้ร้องไห้
น่าจะร้องไห้จนพ่อเดินมาทานข้าวเขาอยาก
หมุดว่านาย นายนาย นาย
คุณจะเต้นมั่วครับแต่ jaonaay เขาเรียนมาเขาเลยเต้นได้
คือเวลาขุนเข้ามาคือเวลาฟิวเข้ามาที่จะ นั่นแหละเดี๋ยวก็ได้เห็นกันสักวันนะ
มันจะไม่หยุดเลยครับ
นาย
คือเขาจะแบบฉีดน้ำหอมอะไรดูผิวเขาจะขาวๆไม่โดนแดดมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้ทุกอย่างสะอาดอยากให้เราเป็นระเบียบอะไรเงี้ย
เคยปาร์ตี้เพื่อนมานิดหน่อยครับแล้วพี่ไม่อยู่ก็เลยเอาเพื่อนมาแล้วแบบตอนเราอุตส่าห์เช็ดเช็ดเช็ดทุกอย่างเหลือเม็ดข้าวอันหนึ่งนะครับตรงพื้นแล้วเขาน่าจะกลับมาแล้วแบบกำลังแบบง่วงไม่ไหวแล้วจะนอนแล้วแบบเหยียบข้าวเฮ้ยมีข้าวอยู่เม็ดเดียว
พี่เคยเหยียบข้าวบนพื้นแล้วแบบแต่มันบี้รองเท้าไปแล้วแบบเพิ่ง เออจุดประกาย
jaokhun เขาเป็นคนที่ คิ้วสวยนะคิ้วเข้มมากครับคิ้วเข้ม แล้วก็ <laughs> หน้ากลม
กินเยอะ bulking อยู่ครับ bulking อยู่
jaosmut ถ้าเห็นรูปตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยฮะก็จะมีพัฒนาการที่เห็นว่ามันมหาศาลมากๆเริ่มเป็นโครงหุ่นก็ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยฮะใช่ก็ เดี๋ยวเขาจะมาฮะในอีกไม่กี่ปี
เวลานายแบบถ่ายซีรีส์อะไรแบบนี้ใช่ป่ะเขาจะไม่ได้หล่อแบบเข้มแบบ อย่างเงี้ยแต่เขาจะหล่อแบบหวานหวานอ่ะหวานหวานลิปแบบชมพูชมพูอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ต้องมาเห็นตัวจริงครับสาวๆใครอยากรู้ก็มา
ครับผมก็อยากจะอวยพร Lips Magazine นะครับผมให้อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ แล้วก็ผลิตคอนเทนต์คุณภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไว้พวกเราจะมาถ่ายกันอีกถ้ามีโอกาสนะครับ